จังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดในเขตปริมณฑล ตั้งอยู่ทางด้านเหนือของกรุงเทพมหานคร เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่สูงมากจังหวัดหนึ่ง และมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันได้พัฒนาเป็นพื้นที่ก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร ที่พักอาศัย หอพัก ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า นิคมอุตสาหกรรม อาคารพาณิชย์ และสถาบันการศึกษาจำนวนมาก ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อความต้องการในการเดินทางและขนส่ง ปัจจุบัน จังหวัดปทุมธานี มีเส้นทางสายหลักที่ใช้เพื่อการเดินทางและขนส่ง คือ ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ถนนพหลโยธิน ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้า ถนนรังสิตนครนายก ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์หก ถนนติวานนท์ ทางหลวงหมายเลขสามสี่หก ถนนรังสิตปทุมธานี และทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ถนนซ่อมสร้าง ซึ่งทางหลวงสายหลักทุกสายดังกล่าว มีปริมาณการจราจรสูง และมีพื้นที่ผิวจราจรจำกัด ส่งผลกระทบให้การจราจรติดขัด และติดขัดอย่างมากในชั่วโมงเร่งด่วน ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน และก่อให้เกิดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดในการดำเนินการแก้ไขปัญหาจราจรในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีรังสิตและอำเภอธัญบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการจราจรติดขัดสูงสุด เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัด โดยได้ดำเนินการศึกษาเพื่อพัฒนาเส้นทางตามแนวสายทางปทุมธานีรังสิตถึงอำเภอองครักษ์ โครงข่ายทางหลวงตามแนวสายทางปทุมธานีรังสิตองครักษ์มีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือถนนซ่อมสร้างบริเวณโค้งเมืองเอก บริเวณหลักกิโลเมตรที่สอง เพื่อเชื่อมสู่ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าบริเวณคลองหนึ่ง โดยการตัดทางหลวงแนวใหม่ และต่อจากนั้นจะพัฒนาแนวเส้นทางตามแนวทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าจนถึงบริเวณคลองเจ็ด บริเวณหลักกิโลเมตรที่สิบแปด รูปแบบการพัฒนาจะเป็นการก่อสร้างทางยกระดับขนาดหกช่องจราจรตลอดเส้นทางระยะทางรวม ยี่สิบจุดสาม กิโลเมตร ช่วงตัดเส้นทางใหม่จากทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้า เวนคืนที่ดิน สี่สิบ เมตรเพื่อใช้ก่อสร้างทางยกระดับ ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าใช้เขตทางของทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าในการก่อสร้างทางยกระดับ โดยกำหนดตอม่อทางยกระดับอยู่บนเกาะกลางของทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้า และหลังจากก่อสร้างตอม่อทางยกระดับแล้วเสร็จ จะก่อสร้างปรับปรุงทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าให้เป็นทางระดับดินอีกหกช่องจราจร ทำให้ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ห้า มีจำนวนช่องจราจรเพิ่มขึ้นจากเดิม หก ช่องจราจรในปัจจุบัน เป็น สิบสอง ช่องจราจร ซึ่งประกอบด้วย ทางยกระดับ หก ช่องจราจร และถนนระดับดิน หก ช่องจราจร เพื่อรองรับการจราจรทางไกล และการจราจรท้องถิ่นในอนาคต นอกจากนี้ยังออกแบบก่อสร้างทางขึ้น ทางลง เพื่อเชื่อมการจราจรระหว่างทางยกระดับ และถนนระดับดินจำนวน สิบสี่ แห่ง แบ่งเป็นทิศทางออกเมือง เจ็ด แห่ง ทิศทางเข้าเมือง เจ็ด แห่ง บริเวณทางขึ้น ทางลง จะมีการก่อสร้างสะพานกลับรถยกระดับรวม หก แห่ง เพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัย ต่อการกลับรถของรถทุกประเภท พร้อมทั้งปรับปรุง จุดกลับรถใต้สะพานเดิม ให้สามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้วยการยกสะพานให้มีความสูงเพิ่มขึ้น เพื่อให้รถที่มีความสูง สาม เมตร สามารถใช้กลับรถได้ด้วยความสะดวก หก แห่ง ซึ่งจะทำให้ระบบการกลับรถของถนนเส้นนี้เกิดความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น สำหรับถนนเชื่อมต่อบริเวณจุดเริ่มต้นโครงการ นอกจากจะมีทางขึ้นทางลงทางยกระดับ ที่ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้ว ยังได้ออกแบบทางขึ้นทางลงทางยกระดับ เพื่อเชื่อมไปสู่ทางหลวงหมายเลข สามสี่หก เพื่อให้การจราจรเชื่อมไปสู่จังหวัดปทุมธานี เดินทางได้สะดวกอีกด้วย ส่วนองค์ประกอบทางหลวงอื่นๆ ได้ถูกออกแบบให้ถนนเกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ได้แก่ สะพานลอยคนข้าม ศาลารอรถโดยสาร ไฟฟ้าแสงสว่าง ทางเท้า ท่อระบายน้ำ ระบบป้ายจราจร และเครื่องหมายจราจร นอกจากนี้ยังได้เสนอให้ก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ตลอดแนวของทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ห้า จากคลองหนึ่งถึงคลองเจ็ด เพื่อป้องกันการกัดเซาะ และเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของคลองรังสิตประยูรศักดิ์อย่างยั่งยืนสืบต่อไป ด้วยรูปแบบของทางยกระดับนี้ นอกจากลดผลกระทบจากการเวนคืนที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างของประชาชนลงจากการศึกษาเดิมที่เป็นทางระดับดิน ลดผลกระทบต่อการชลประทาน ยังเป็นโครงการที่สามารถใช้เป็นเส้นทางสำรอง กรณีเกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ได้อีกด้วย โครงข่ายทางหลวงตามแนวสายทางปทุมธานี รังสิต อำเภอองครักษ์ เป็นความตั้งใจและมุ่งมั่นของกรมทางหลวง ในการแก้ปัญหาจราจรสำหรับประชาชนพื้นที่รังสิต และเป็นการพัฒนาโครงข่าย เพิ่มประสิทธิภาพบนถนนหลักตามแนวด้านตะวันออก ด้านตะวันตก หรือ East West Corridor ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเชื่อมโยงการจราจรจากกรุงเทพมหานคร พื้นที่ริมคลองรังสิตประยูรศักดิ์ และเชื่อมโยงไปจังหวัดนครนายก ให้มีความรวดเร็ว ลดเวลาในการเดินทาง สะดวก ปลอดภัย รวมทั้งลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง นับได้ว่าเป็นทางเลือกใหม่ของการเดินทางที่มีคุณภาพ และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน